แอฟทักษอรพาปีใหม่ไปวันเกิดน้าจุ๋ยแต่งานนี้ปู่ไพวงษ์คอมเมนต์เป็นห่วงหลานเรียกได้ว่าถึงแม้จะเลิกรากันไปเป็นระยะเวลานานแล้วแต่ทั้งสองฝ่ายยังคงติดต่อกันอยู่เสมอสำหรับแอฟทักษอรและอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์โดยมีลูกสาวอย่างน้องปีใหม่เป็นตัวกลางในการเชื่อมความสัมพันธ์ของฝั่งคุณแม่และฝั่งคุณพ่อและเป็นที่ทราบกันดีว่าปัจจุบันแอฟทักษอรและสงกรานต์ก็เลิกกันไปแล้วโดยน้องปีใหม่ก็อยู่กับคุณแม่แต่ทางด้านแอฟทักษอรก็ไม่ได้ปิดกั้นลูกสาวจากครอบครัวอดีตสามีแต่อย่างใดและยังไปส่งลูกๆไปเยี่ยมคุณปู่คุณย่าในวันหยุดอยู่บ่อยๆรวมถึงเจ้าตัวก็ยังเคารพและรักคุณปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์และคุณย่าภัสราเตชะณรงค์ดังเช่นตอนเป็นลูกสะใภ้โดยล่าสุดทางด้านแอฟทักษอรได้ร่วมงานวันเกิดของจุ๋ยวรัทยาโดยได้พาลูกสาวน้องปีใหม่ไปร่วมงานด้วยและมีบรรดาเพื่อนสนิททางด้านของดีเจพุทธและจุ๋ยวรัทยารวมตัวจัดปาร์ตี้วันเกิดโดยทางด้านคุณปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์ซึ่งเป็นคุณพ่อของอดีตสามีโดยคุณปู่ได้เข้ามาคอมเมนต์ภายใต้รูปภาพหลังเห็นภาพร่วมเฟรมหลายคนโดยที่ไม่มีใครสวมแมสสักคนโดยคุณปู่บอกว่าไม่ใส่แมสกันเลยปู่แค่เป็นห่วงครับด้านออนก็ได้เข้ามาตอบคอมเมนต์แจ้งคุณปู่ว่าคุณปู่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะก่อนเข้าบ้านทุกคนมีการตรวจ ATK แล้วค่ะในขณะที่หลายๆคนก็เข้ามาแซวคุณปู่ว่าคิดถึงพี่ปีใหม่แน่ๆเลยเป็นห่วงเป็นต้น
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ